ที่สามข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ว่า เพราะเราทั้งหลายเห็นว่าคนหนึ่งคนใดจะเป็นคนชอบธรรมได้ ก็โดยอาศัยความเชื่อ นอกเหนือการประพฤติตามธรรมบัญญัติ หรือว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าของยิวพวกเดียวเท่านั้นหรือ พระองค์ไม่ทรงเป็นพระเจ้าของชนต่างชาติด้วยหรือ ถูกแล้ว พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของชนต่างชาติด้วย เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียว และพระองค์ทรงโปรดยกโทษของคนที่เข้าสุนัตโดยความเชื่อ และจะทรงโปรดยกโทษของคนที่ไม่เข้าสุนัตก็เพราะความเชื่อดุจกัน ถ้าเช่นนั้นเราลบล้างธรรมบัญญัติด้วยความเชื่อหรือ เปล่าเลย เรากลับสนับสนุนธรรมบัญญัติเสียอีก ขอบคุณพระเจ้า ขอมอบเวลาสำหรับการแบ่งปันเฝ้าเดี่ยว โดยผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะ เรียนเชิญอาจารย์วันชัยค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านขอบคุณ น้องอังครับ วันนี้ในโรมบทที่สามข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดนะครับ ชื่อเรื่องวันนี้นะครับ ชื่อเรื่องวันนี้ ก็คือพระเจ้าเดียว แหล่งกำเนิดเดียว คนใหม่คนเดียว พระเจ้าเดียวแหล่งกำเนิดเดียว คนใหม่คนเดียวนะ แอล หนึ่งนะครับ learning หรือพระเจ้าทรงตรัส นะครับประการที่หนึ่ง ประการที่หนึ่งก็คือความเชื่อแหล่งกำเนิดคนชอบธรรม ประการที่หนึ่งนะครับความเชื่อแหล่งกำเนิดคนชอบธรรมอยู่ในข้อที่ ยี่สิบแปดและสามสิบนะครับ ในข้อยี่สิบแปดบอกว่าเราทั้งหลายเห็นว่าคนหนึ่งคนใดจะเป็นคนชอบธรรมได้ก็โดยความเชื่อ ความเชื่อ เป็นแหล่งกำเนิดนะครับให้ ทุกคนนั้นเป็นคนชอบธรรม ในข้อสามสิบ นะครับพระเจ้ายกโทษนะครับทั้งคน ที่เข้าสุนัตและไม่เข้าสุนัตก็เพราะความเชื่อดุจกันนะ นั้น ความเชื่อ นะจึงเป็นแหล่งกำเนิดนะครับที่ทำให้เราได้รับการยกโทษครับและเป็นเหตุทำให้ พระเจ้าโปรดให้เราเป็นคนชอบธรรม ในเอเฟซัสบทที่สอง เอเฟซัสบทที่สองข้อสิบสี่ถึงสิบหก เอเฟซัสบทที่สองข้อสิบสี่ถึงสิบหก ได้กล่าวว่าเพราะว่าพระองค์เองทรงเป็นสันติภาพ หมายถึงพระเยซูคริสต์นะทรงเป็น สันติภาพทรงเป็นสันติสุขของเรานะโดยร่างกายของพระองค์ ทรงทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นคือเล็งถึงพระเยซูคริสต์นะครับการสิ้นพระชนม์การไถ่ของพระองค์ทำให้ สองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นยิวหรือต่างชาติ นะครับเป็นหนึ่งเดียวกันนะโดยการรื้อกำแพงที่แยกระหว่างสองฝ่ายนะคือการเป็นศัตรูกัน นะไม่เพียงแต่ นะ ปรับ เข้าหากันเท่านั้นแต่การเป็นศัตรูกันนั้นเป็นปัญหาใหญ่นะที่พระเจ้าต้องจัดการนะ ทรงทำให้ธรรมบัญญัติ ซึ่งประกอบด้วยบัญญัติและคำสั่งต่างๆนั้นเป็นโมฆะ นะธรรมบัญญัติและ คำสั่งต่างๆนะก็หมายถึงนะเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับ กฎหมายต่างๆที่ บัญญัติไว้นั้นนะยกเลิกไปนะครับแต่ส่วนที่ เป็นเกี่ยวกับ เครื่องบูชา หมายถึงสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องบูชานะครับ แต่ส่วนที่เป็นศีลธรรมนะหรือจริยธรรมต่างๆนะครับ ยังคงไว้นะครับ และไม่เพียงคงไว้เท่านั้นนะในพระคัมภีร์ใหม่นะพระเยซู นะ ได้สอนไว้นะครับสูงกว่า นะสูงกว่าในพระคัมภีร์เดิมอีกนะครับ อย่างเช่น เมื่อก่อนนะครับจะ ทำผิดนะครับต้องมีการกระทำนะครับแต่พระเยซูบอกว่าแค่ นะอยู่ในความคิดนะครับแค่คิดนะก็ผิดแล้วนะครับซึ่ง นะยังไม่ลงมือทำเลยนะก็ถือว่าบาปแล้วนะนั่น บัญญัติที่หรือว่าคำสอนของพระเยซูนะสูงกว่า อีกนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าที่เราทำได้ นะ ของเก่านะครับ ต่ำกว่านะครับแต่ยังทำไม่ได้นะครับแต่ สิ่งที่พระเยซูสอนนะครับจริยธรรมหรือว่าการดำเนินชีวิตนั้นสูงกว่าแต่เราทำได้เพราะว่าเรามีชีวิตที่สูงกว่านะชีวิตที่ดีกว่าหรือชีวิตใหม่ชีวิตของพระเยซูนั่นเองนะเราจึงทำได้นะ นั่นบอกเพื่อสร้างให้เป็นคนใหม่คนเดียวนะครับ เนี่ย one new man นะเพื่อสร้างให้เป็นคนใหม่คนเดียวนะในพระองค์จากสองฝ่ายนั้น เช่นนี้แหละพระองค์จึงทรงทำให้เกิดสันติภาพ และทำให้สองฝ่ายคืนดีกับพระเจ้าเป็นกายเดียว นั่นเล็งถึงนะการเป็นหนึ่งเดียวนะครับการ บังเกิดใหม่นะครับจากพระเจ้า องค์เดียวนะแหล่งกำเนิด เดียวนะครับ ทำให้ทั้งสองนั้นคืนดีกับพระเจ้า นะและคืนดีกันและกันนะโดยกางเขนจึงเป็นเหตุให้การเป็นศัตรูนั้นหมดสิ้นไป ขอบคุณพระเจ้านะครับ พระเจ้า ต้องการนะให้เป็นคนใหม่คนเดียวกันนะครับเพื่อการก่อสร้างพระกายนะหรือคริสตจักรนั่นเองนะคุณพระเจ้า ประการที่สอง ประการที่สองนะครับ เข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตไม่สำคัญ อาจจะเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัต นะไม่สำคัญอะไรนะในข้อที่สามสิบ นั่นเองนะครับ เพราะว่า พระเจ้า จะเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตนะครับ ก็ได้เป็นคนชอบธรรมนะหรือพระเจ้าโปรด อภัยบาปนะหรือยกโทษให้กับ ทุกคนนะที่ มีความเชื่อนะหรือเพราะความเชื่อเหมือนกันนะ นั่น ใน กาลาเทียบทที่หกข้อ สิบห้า กาลาเทียบทที่หกข้อสิบห้า ได้กล่าวไว้ว่าเพราะ จะเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตไม่สำคัญอะไร แต่การถูกสร้างใหม่สำคัญ การถูกสร้างใหม่นั้นสำคัญจะเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตในหนึ่งโครินธ์บทที่ เจ็ดข้อสิบเก้า หนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดข้อสิบเก้า การเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตไม่สำคัญแต่การประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้านั้น สำคัญ ดังนั้น พระเจ้าถือว่า นะเป็นคนชอบธรรมนะหรือความรอดนะได้รับ นะ เพราะว่าถูกสร้างใหม่นะเพราะว่า ดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้านั่นสำคัญกว่า และในกาลาเทียบทที่ ห้าข้อหก กาลาเทียบทที่ห้าข้อหก เพราะว่าในพระเยซูคริสต์นั้นการรับ พิธีเข้าสุนัตหรือไม่รับก็หาเกิดประโยชน์อันใดไม่ แต่ความเชื่อซึ่งแสดงออกเป็นกิจที่ทำด้วยความรักนั้น สำคัญ นั้นคนที่ ทำสิ่งใดนะด้วยความรักนะ มีชีวิตทำสิ่งนู้นสิ่งนี้นะครับด้วยความรัก นะและความรักนี้ต้องเป็นความรักที่มาจากพระเจ้า นะเพราะพระองค์ทรงเป็นความรักนะทุกสิ่งที่ทำให้ทำ นะด้วยความรักนะคือออกมาจากชีวิตใหม่นะที่ถูกสร้างใหม่สำคัญ และดำเนินชีวิตตามพระคำนั้นสำคัญ และทุกสิ่งที่ทำนั้น ทำด้วยความรัก ที่มาจากพระเจ้านั่นคือสิ่ง สำคัญ ขอบคุณพระเจ้านะครับในประการที่สาม ประการที่สามความเชื่อสนับสนุน ธรรมบัญญัติ ความเชื่อสนับสนุนธรรมบัญญัติ ในข้อที่ สามสิบเอ็ดนะครับข้อสามสิบเอ็ดบอกว่าถ้าเช่นนั้นเราลบล้างธรรมบัญญัติด้วยความเชื่อหรือ เปล่าเลยนะ เรากลับสนับสนุนธรรมบัญญัติเสียอีก นะในสมัยนั้นนะครับเขาก็ คิดว่าโอ้ พอความเชื่อมานะ ธรรมบัญญัติ คำสอนอาจารย์ เปาโลนะครับ ว่า ต้องยึดความเชื่อนะไม่ใช่รอดโดยธรรมบัญญัติ นั้นธรรมบัญญัติถูกลบล้างไปเลยหรือนะครับ อาจารย์เปาโลบอกเอาเลยนะครับแต่กลับ ทำให้ ธรรมบัญญัตินั้นสมบูรณ์นะหรือว่า สนับสนุนธรรมบัญญัติ เสียอีกในโรมบทที่แปด โรมบทที่แปดข้อสาม ข้อสี่ นะครับสองข้อนี้นะบอกว่า เพราะว่าสิ่งที่ธรรมบัญญัติทำไม่ได้ เพราะเนื้อหนังทำให้อ่อนกำลังไปนั้น พระเจ้าทรงกระทำแล้ว สิ่งที่ธรรมบัญญัติทำไม่ได้ ธรรมบัญญัติได้แต่ บอกให้รู้ นะครับให้รู้ว่าอะไรคือบาป นะครับ แล้วก็ ไม่สามารถทำได้นะเพราะเนื้อหนังนะครับอ่อนกำลังนะในโรมบทที่เจ็ดบอกว่า เนื้อหนังนะครับหรือว่าบาปที่อยู่ในเนื้อกฎแห่งบาป และความตายที่อยู่ในเนื้อหนังนั้นชักนำความตั้งใจที่อยากจะทำดี แต่ทำไม่ได้นะเพราะว่าอ่อนกำลังนะไม่มีแรงสู้ นะกฎแห่งบาปและความตายนะฤทธิ์ของบาปไม่ได้นะ พระเจ้าได้ทรงมาทำแล้วนะโดยพระองค์ทรงใช้พระบุตรของพระองค์มา ในสภาพเสมือนเนื้อหนังที่บาปและเพื่อไถ่บาป พระเจ้าได้จัดการ กับความบาปนะและชีวิตเก่า นะครับเนื้อหนังที่บาปนั้นได้ถูกตรึงไว้ บนกางเขนกับพระองค์แล้วนะพระบุตรในเนื้อหนังจึงได้ทรงปรับโทษบาป เพื่อสิ่งที่ธรรมบัญญัติสั่งไว้จะสำเร็จนะ ไม่ได้ยกเลิกนะแต่ทำให้สำเร็จ นะสำเร็จในตัวเราทั้งหลาย ผู้ที่ไม่ดำเนินตามเนื้อหนังแต่ดำเนินตาม ฝ่ายวิญญาณหรือดำเนินตามพระวิญญาณนั่นเอง นั่นคือ พึ่งพาพระเจ้านะ แล้วก็ บัญญัตินั้นนะที่สูงกว่านั้นสำเร็จโดยชีวิตที่สูงกว่า นะคือชีวิตของพระเจ้านะที่ดำเนินอยู่ ในเราทั้งหลายนั่นเอง นะขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ ถ้อยคำในวันนี้นะครับที่ สอนเรา นะครับให้ เรารู้ว่าพระเจ้า คือพระเจ้าองค์เดียวนะและแหล่งกำเนิด นั้น นะมาจากความเชื่อ นะ แล้วก็ เพื่อให้เราเป็น คนใหม่คนเดียวกันนะถูกสร้างใหม่ นะครับในพระองค์ขอบคุณพระเจ้านะครับเมื่อเราได้รับสิ่งดีนะครับแล้ว เราก็ เมื่อเราได้รับจากพระเจ้าทำให้เราออกไป นะครับมาจากเมื่อวานนี้นะ วันนี้ก็มีพูดถึงนะครับ ว่าให้เราออกไปนะเมื่อเราได้รับ ออกไปเพื่อทำให้ เราประกาศ เมื่อเราประกาศทำให้คนได้ยิน เมื่อได้ยินทำให้เกิดความเชื่อ เมื่อเชื่อทำให้มองเห็น เมื่อมองเห็น ก็ทำให้ได้รับ จากพระเจ้านะ และเมื่อได้รับก็ ทำให้เราออกไปนั่นเองนะครับเป็นวงจรนะที่พระเจ้า สร้างเรา ขยายอาณาจักรของพระองค์นะครับผ่านทางคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอคืนเวลาให้กับทีมก่อนครับ
อาเม น ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า เรามีพระเจ้าองค์เดียว เรามีแหล่งกำเนิดความเชื่อเดียวนะคะ และเราเป็นคนใหม่คนเดียวที่พระเจ้าเลือกสรรนะคะ ให้ อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการแบ่งปันเฝ้าเดี่ยว ผ่านผู้รับใช้ของพระเจ้าโดยอาจารย์วันชัยในเช้าวันนี้นะคะ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวของทุกชนชาติ พระองค์ทรงยุติธรรม การเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตไม่สำคัญ พระองค์ทรงโปรดยกโทษให้กับเราโดยความเชื่อในนามของพระเยซูนะคะ ความเชื่อไม่ได้ลบล้างธรรมบัญญัติ แต่กลับสนับสนุนธรรมบัญญัติให้สมบูรณ์ มีฤทธิเดช ประพฤติได้ด้วยความยำเกรง และมีกำลังที่จะสามารถประพฤติตามธรรมบัญญัติได้นะคะ โดยความเชื่อขอบคุณพระเจ้า ช่วงเวลาต่อไปนะคะ อังขอ เรียนเชิญผู้ปกครองนิตยานะคะ พี่อีทนิตยานะคะ ที่จะนำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะ พี่อีทคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้เป็นเช้าที่ เราได้รับพระพรทุกๆเช้า ที่เราเข้ามา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้า ที่เราได้รู้ได้เข้าใจ พระองค์เป็นพระเจ้าของเราองค์เดียวเป็นพระเจ้าเดียวเป็นแหล่งกำเนิดเดียวขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระเจ้าอย่างนี้ ขอบคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าที่พระองค์เป็นความชอบธรรมของเราทั้งหลายสรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าที่พระองค์ ทรงให้ความสำคัญของการ สร้างใหม่นั้นสำคัญกว่าการเข้าสุนัต พระองค์เจ้าข้า สรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าที่พระเจ้าทรงสร้างชีวิตของเราทั้งหลายทุกวันทุกวันพระองค์เจ้าข้าให้เราเป็นคนใหม่และสิ่งเก่าๆก็หลุดล่วงไปกลายเป็นสิ่งใหม่ทุกวันทุกวันขอบคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าที่พระเจ้าทรงโปรดอวยพรชีวิตของเราทั้งหลายเพื่อที่เราทั้งหลายจะเป็นคนที่ ใช้การได้ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่เข้ามาได้รับพระพรได้รับกำลังจากพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพรสุขภาพร่างกายที่จะมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงทุกประการมีกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระเจ้ามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอวยพรหน้าที่การงานขอพระเจ้าอวยพรในการดำเนินชีวิตของเจ้าข้าที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยพระเจ้าเป็นกำลังเป็นสติปัญญาเป็นเรี่ยวแรงขอพระเจ้าทรงอวยพรในวันนี้เป็นวันที่ประสบความสำเร็จทุกอย่างทรงเจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์เป็น ผู้นำพระองค์เจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้าพระองค์ประทานชัยชนะแก่เราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสำหรับผู้รับใช้ของพระองค์และพี่น้องทุกคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ที่จะมีกำลังที่เข้าเฝ้าพระเจ้าทุกวันทุกเวลาพระองค์เจ้าข้าลูกขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ทรงผูกพันเราทั้งหลายไว้ด้วยความรักของพระองค์ที่เราทั้งหลายจะรักซึ่งกันและกันห่วงใยซึ่งกันและกันขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกผู้ทุกคนสรรเสริญพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเม
อาเม
น
น
ฮาเลลูยาขอบคุณสำหรับพระเจ้าองค์เดียวนะ
พระเจ้า
ครับ
คะ ที่นำเรามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
เอเมน จะอวยพรพี่น้องทุกท่าน
เจ้าพรครับ
อาเมน
ครับ
พรเสริมกำลัง
พรค่ะพี่น้องทุกท่านค่ะ
พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนมัส